มันเป็นภาพที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับบ้านที่เลี้ยงหมาและก็คนเดินผ่านไปไอ้เจ้าหมาตัวนี้เป็นหมาพิษบูชื่อว่าเจ้าอั่งเปานี่นะครับปกติก็อยู่ในบ้านแต่วันนี้ก็คือเออเมื่อวานนี้นะครับ
อืม ที่เกิดเหตุ
เอาหัวเนี่ยไปดันรั้วประตูออกมา
เออ
จังหวะที่ผู้ชายคนนี้เดินไปพอดีมันก็วิ่งมาขย่ำเลยมีภาพนี้ให้ดูครับ นี่นี่มาแล้วนะยังไม่ทันตั้งตัวนะ นี่นะครับจังหวะที่เจ้าหมาเนี่ยมันออกมาจากบ้านไงนะฮะมันโผล่มาแล้วก็พุ่งเข้าใส่ผู้ชายคนนี้มันขย่ำแบบไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยคือกะจะกะเหมือนกับเหยื่อว่าอย่างนั้นเถอะ
อื้อฮือ
แต่จังหวะที่มันกำลังพุ่งขย่ำเนี่ยผู้ชายคนนี้เจ้าของหมาวิ่งตามมา แล้วก็มากอดหมาเนี่ยล้มนี่กอดไว้เลยกอดไว้เลยคนถูกกันโอ้โหเนี่ยซัดไปที่เอวว่าอย่างนั้นเถอะนี่เห็นไหมดูแผลตัวเองและไอ้เจ้าหมาสองสามตัวก็วิ่งตามไปนี่นะฮะเป็นภาพที่เกิดขึ้นอยู่ที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งตำบลนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนี่นะครับคนที่ถูกหมากัดชื่อว่านายธรรมรัตน์เปรมปรีอายุสามสิบปีบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเวลาประมาณสักเกือบหกโมงเย็นเนี่ยขณะที่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านระหว่างนั้นได้ยินเสียงหมาเห่าคิดว่าลูกสาวไปทำอะไรลุกขึ้นแล้วก็เดินไปดูจู่ๆเนี่ยไอ้เจ้าพิษบูที่ว่าเนี่ยมันพุ่งเข้ามาใส่เลยนะฮะยังไม่ทันตั้งตัวนะเนี่ยฮะตัวเองก็เลยล้มมันพุ่งใส่ก็เลยล้มล้มแล้วก็ต่อยป้องกันตัวสะบัดไปมาจนหมามันล้มลงโชคดีที่เจ้าของไอ้ไอ้อ่างเปาเนี่ยวิ่งมามาคว้ามากอดหมาเอาไว้ได้
อืม อืม
นี่นะครับถ้าไม่อย่างนั้นโอ้โหนี่ผมแย่เลยว่าอย่างนั้นทีนี้ผมก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะเห็นไหมเนี่ยหมอก็ฉีดยาฆ่าเชื้อไปเจ็ดเข็มและก็นำใบเสร็จที่ไปจ่ายให้กับหมอเนี่ยมาหาเจ้าของหมานะฮะเจ้าของหมาชื่อว่านายทวินแจ้งว่าบ้านผมมีปัญหาเรื่องเงินอ่าถ้ามีปัญหาไม่เป็นไรผมไม่ติดใจนี่คนเจ็บใจดีมากเลยใจกว้างด้วย
อ๋อ โอ้โฮเออ
นี่เห็นไหมนี่ปกติก็จะเล่าไว้แบบนี้แต่บังเอิญวันนั้นเนี่ยมันเอาหัวเนี่ยนะครับไปดันประตูตัวมันก็ออกมาได้
ใช่
เอาฟังเสียงหน่อยผู้บาดเจ็บฮะ
แรงเยอะ
หวาดระแวงไหมพี่
ก็มีนิดหน่อยครับ แต่ว่าไม่ได้คิดอะไรมากครับ มันเหมือนอุบัติเหตุแบบว่าสุดวิสัยอะพี่มันหลุดมาไง
แล้ว แล้วเจ้าของเขาได้มาคุยกับพี่ยัง
มาคุยแล้วครับ แต่ว่าทีนี้เขาเหมือนคนไม่มีเงินแฟนเขาตกงานไงผมก็เลยออกค่าใช้จ่ายไปก่อน ค่าทำฝันอะไรเงี้ยผมไม่ได้เรียกเขาไงเขาเป็นเพื่อนบ้านกันเราก็ไม่อยากมีปัญหาอะไร
อืมแล้วพี่
ยาเรื่องงานเงี้ย ผมรีบมาหาผมก็นึกว่าหมา
โอ้โหนี่นะฮะนะคนถูกหมากัดในใจกว้างอย่างกับทะเลนะ
ใช่
เออนี่นะฮะเอาใบเสร็จมาให้กับเจ้าของหมาเพื่อขอค่าใช้จ่ายหน่อยนะฮะแต่เมื่อเจ้าของหมาบอกว่ามีปัญหาเรื่องเงิน
อืม
ผมก็ไม่ติดใจ นี่กางเกงขาดดูสิเออกางเกงขาดเนี่ยพุงนี่ก็แหว่งว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยถูกหมาเนี่ยกระซวกเข้าให้นี่นะครับทีนี้เจ้าของหมาเนี่ยบอกว่าปกติก็จะเลี้ยงเจ้าอ่างเปาอยู่แต่ในบ้านนะฮะแต่ว่าวันนั้นอ่ะไอหมาเนี่ยมันเอาหัวไปยันประตูรั้วไม่คิดว่าเจ้าหมาเนี่ยมันจะมันจะออกมาได้พอออกมาปั๊บผู้ชายที่ถูกหมากัดเดินมาพอดี
เออใจดีจัง อื้อฮือ อืม
มันคิดว่าเป็นเหยื่อมันก็พุ่งเข้าขย่ำเลย เอออ่ะนะครับก็ต้องดูแลกันต่อไปนะครับ
อืม เขาบอกว่าพิตบูลเวลามันกัดนะมันอะกรามมันล็อก มันจะดึงออกไม่ได้
สะบัดเลยอ่า
มันเป็นหมาพันธุ์ดุนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูจิตใจมันด้วยนะคะ
อืม